มีคุณผู้ชมหลายคนนะครับถามมาว่าจริงหรือไม่ตอนนี้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยมีบริการนะครับให้กู้เงินฉุกเฉิน 5,000 บาท เมื่อลงทะเบียนกู้เงินแล้วจะอนุมัติผลไวภายใน 3 นาที ข่าวนี้จริงหรือไม่สตังค์ตอบชัดครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยและขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงไทยนะครับล่าสุดนะครับทางธนาคารกรุงไทยออกมาแล้วว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะครับโดยทางธนาคารกรุงไทยนะครับได้มีการผลิตแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไม่ได้มีฟังก์ชันหรือนโยบายในการให้ยืมเงินสดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่อย่างใดนะครับซึ่งแอปพลิเคชันเป๋าตังนี้นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับไว้รองรับการทำธุรกรรมการโอนเงินการเติมเงินและการชำระสินค้ารวมถึงการรับสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลในแต่ละโครงการดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ไปดูข่าวที่ไหนมาแล้วบอกว่ามีการเปิดให้กู้ 5,000 บาทผ่านแอปเป๋าตังข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดได้ข่าวอะไรมาแล้วข้องใจอยากรู้ว่าจริงไม่จริงนะครับคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวสตังค์จะนำคำถามของคุณไปตามข่าวให้ถ้าหากสตังค์ได้ข่าวที่น่าเชื่อถือกว่าจะรีบมาบอกคุณทันทีผ่านหน้าจอ YouTube ครับอย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารต่างๆจากสวัสดิการแห่งรัฐที่น่าเชื่อถือสู่หน้าจอคุณครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ